สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะพวกเรานะคะนักแสดงจากซีรีส์คุณวาฬร้านชำค่ะ
เออ เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลย
เหมือน
พร้อมกันมากเลย
ค่ะหัวหน้าห้อง
เหมือนสวัสดีคุณครูเลย
เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างอุ้ยตอนสุดท้ายแล้วว่า เริ่มต้องร้องไห้แล้วนะ
จริง
เศร้าแล้วเนี่ย
เลย
เป็นยังไงบ้างพอมาเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว
รู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมาก เหมือนเพิ่งมา First EP ด้วยกันเลยใช่ค่ะ
เออเออ
ก็ ทั้ง ดีใจ ที่แบบเรื่องเราเดินทางมาถึงแบบ EP สุดท้ายแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่แบบ แฟนๆจะได้เห็นบทสรุป ของทุกๆคู่ค่ะ
อืม
ใช่ แต่ก็แอบเศร้านิดนึง ใช่ที่เราต้องแบบ bye bye ตัวละครที่เราอยู่กับเขามาประมาณ3 เดือนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เมียแล้วครับ
ค่ะก็เสริมจากน้องเลิฟแล้วกันก็ ไม่อาจจะไม่ได้มีแค่แบบจบเป็นคู่ๆอาจจะมีการปลดล็อกไม่ว่าจะเป็นเนยหรือว่าเป็นม่านมุกหรืออะไรก็ตามความสัมพันธ์อาจจะได้เปิดแล้วว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงซึ่งแน่นอนว่ามันก็อาจจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ หรืออาจจะเป็นอะไรที่หลายๆคนรอคอยอยู่ค่ะ
อืมเซอร์ไพรส์ไหมจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
เซอร์ไพรส์เลย
เยอะแยะวันเนี้ย
ยังไงยังไงนะจูนยังไงนะ
เอางี้
อ่ะ
อ่าพูดก่อนพูดก่อน
<laughs> ปิดร้านเหมือนเปิดร้านใหม่
อืม
ได้แฟนใหม่เหรอ
spoil เหรอ
อ้าว
เฮ้ย
ได้
อ้าว
เขาจะแฟนใหม่เลย จะแบบไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่อะไรเลย
ฮะไม่ลูกเหรอ
ไอ้สมไง
อันนี้เรื่องเดียวกันป้าขอโทษนะเราเรื่องเดียวกันเนาะ
อาจูนยังไงครับ
ก็
เศร้าไหม
เศร้าไหมจะเศร้าอีกเหรอ
ไม่ตอนสุดท้
อ๋อ
อ๋อ
าย เรา
อันเนี้ยเศร้าละตอนเนี้ย
เราอะไม่เศร้าหรอกเพราะเรารู้สึกว่า
อ่า
เราอยากเห็น react ของคนดูเวลาที่มันจบ10 EP แบบของจริงแล้ว
อืม
ทุกทุกทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกแรงกายแรงใจที่เราทุ่มเทไปทั้งหมดทั้งทีมงานนักแสดงอะเราอยากเห็นว่า คนดูเขาจะแบบมีความเห็นว่ายังไงแล้ว
อืม
เรามันเขาเรียกว่าอะไรอะพอมันจบ10 EP ปุ๊บอะเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำอะมัน success ไปขนาดไหนแบบ พอมันจบจริงๆแล้วคนจะพูดถึงเรื่องราวเรื่องนี้ต่อไปอีกเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คาดหวังอยากให้เป็นเรื่องที่แบบดี ดีในใจของทุกคนไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืม
นี่
ของหนูก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็น Final EP ครั้งแรกของหนูเลย ก็ตื่นเต้นมากๆ อยากดีใจที่จะได้มาดูพร้อมๆกับทุกคน เพราะหนูรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันมีการเดินทางของตัวละครที่เยอะมากๆ แบบทุกตัวมีปมของตัวเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ ก็ ตั้งตารอดูของทุกคนค่ะ
จริงๆเหรอครับ
หนูเหรอคะ
หนูค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะถึงแม้ว่าจะแค่มาเป็นรับเชิญเล็กๆน้อยๆแต่ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ที่ดีใจที่สุดเลยเพราะว่า เรื่องนี้ทำให้เรามีคนรู้จักเยอะขึ้น แล้วก็มีแฟนคลับมากขึ้นค่ะ ก็ดีใจมากๆขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่แฟนๆว่ายังไงบ้างคะการที่พี่จริงมารับเชิญเรื่องนี้
แฟนๆ feedback ว่าไงบ้างคะ
เขาบอกว่า ม่านมุกทำไมใจร้ายจังอะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ไม่เราบอกไปเลยว่าตัวจริงเลยยังไง
ตัวจริงเราน่ารักเป็นคนดี
โอ้
อันนี้ขอ confirm คือนักแสดงทุกคน confirm ไหม
ไม่ร้าย
confirm
ใช่
ใจดีมาก
ตัวจริงไม่ใช่เลย ไม่ใช่แบบนั้นเลย
เขาต้องพูดเขาต้องทำอย่างนี้ฮะ
เออแต่ฮะ
เมื่อกี้เกือบแล้ว
เออเกือบฮะละ
บอกว่าพี่เขาบอกว่าคุยกับพี่จริงให้
อ๋อโอเค
ไม่ได้ดุนะไม่ได้ดุพี่จริงพี่พลอยอะค่ะ
ค่ะก็ จริงๆพลอยต้องขอบคุณซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันที่แบบว่าทำให้มีคนค้นพบเราได้เยอะมากขนาดนี้
อืม
แฟนคลับเพิ่มขึ้นคนรู้จักเราเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแบบรักทุกๆคนมากๆเลยอะไรเงี้ยอย่างสองคู่นี้เขาก็น่ารักของเขาจะในกองหรือนอกจอค่ะ
อืม อุ้ย
อันนี้ชมปะ
อันนี้ชอบ
ก็ นิดนึง
อันนี้แอบเป็นสาววายปะเนี่ย
อันนี้คือสาววายเลยแหละ
ยังไงอะยังไงเนี่ยยังไงอะ
ก็แบบ
เออ เลย
เลย
เลยเลย
อ่า
อ่ะงั้นให้รีวิวเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
เออให้รีวิวหน่อยว่า ตั้งแต่แบบเรื่องนี้มาสิ่งที่เราได้รับกลับมาจากแฟนๆคืออะไรบ้าง เริ่มที่ใครก่อน
อ่ะเลิฟก็ได้อ่ะ
เราจ้องหน้ากันขนาดนี้
เออเลิฟก็ได้พี่โอเคก็จริงๆแฟนคลับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ day one แฟนคลับ
อืม
พวกเราทุกคนน่ารักเสมอมาเลยจริงๆ support ตั้งแต่เปิดกล้องยันปิดกล้องยัน final EP คือเขา support แบบ น่ารักมากๆคือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆหรือว่า จากในซีรีส์อะไรเงี้ยประเด็นเล็กๆน้อยๆที่แบบบางทีเราอาจจะไม่ได้สังเกตเขาก็หยิบมาเล่าต่อแล้วแบบการ retweet หรือการแชร์มันทำให้คนอื่นเข้ามามุงดูซีรีส์ของเรามากขึ้นทำให้มันเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นนอกด้อมมากขึ้นก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่ support แล้วก็ แชร์ให้อะค่ะก็ ดีใจที่แบบ ชื่นชอบในสิ่งที่เราทุกคนทุ่มเทแบบจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ
คำถามว่าอะไรนะคะ
ให้รีวิวหน่อยเพราะ
ให้รีวิวขอบคุณแฟน
วันตอนสุดท้ายแล้วว่าแบบว่า feedback จากแฟนๆที่กลับมาหาเราจากเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
หนูว่าชัดนะชัดกับทุกคน
ๆอืม
ไม่ใช่แค่แบบ
พวกเราสองคนอืม
ไม่ใช่แค่ที่ยืนอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูว่าในทุกตัวละครเขาทำให้แบบมันมีความหมายอะไม่ว่าจะแบบพี่กุ้งหรือว่า
เจส้มอืม
เจ๊ส้มหรือใครก็ตามถูกเอามาเล่าถูกมาเป็นมีมหมดเลยอย่างเงี้ยหนูว่าดีนะแล้วเหมือนที่น้องบอกว่าเออเขาแบบคอย support ตั้งแต่เปิดกล้องยันปิดกล้อง อ่ะเรื่องอาหารละชัดเจนที่สุดเลย <laughs> เรื่องอาหารเรื่องการ support แบบมาเจอ Final EP First EP อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณแฟนๆ มากๆนะคะ ที่ต้อนรับพวกเราแบบอบอุ่นเสมอมาค่ะ
เทรนก็แรงทุก EP เหมือนกัน
ใช
ใช่
เทรน
เทรนเอาเทรน
เทรนอันนี้อีกคนหนึ่งละ
ฮะ
แต่คนนี้ฮึ่งคนละฮะ
อืมอ่ะพี่จูนนะครับ
ใช่
ค่ะก็ อย่างของจูนอย่างเงี้ยเป็นจูนมิวนิกเป็นคู่ใหม่เนาะแล้วก็คือฐานแฟนคลับเหมือนจะเริ่มจากแบบศูนย์เลยอ่ะเหมือนเริ่มใหม่เลยก็ขอบคุณทั้งแฟนคลับจูนแฟนคลับน้องที่แบบว่าช่วยกันแชร์แบบ
อืม
moment น่ารักน่ารักของต้นน้ำชมพูทำให้ต้นน้ำชมพูเป็นที่รู้จักมากขึ้นในแบบว่าในคนที่แบบอาจจะไม่เคยรู้จักเราหรือคนไม่เคยมาติ่งเราหรือคนที่แบบเฮ้ยแบบติดตามน้องหรือจูนมานานมากแล้วแล้วห่างหายไปก็กลับมาแบบดูเพราะเรื่องนี้อะไรเงี้ยขอบคุณมากๆเหมือนแบบ เหมือนเรารู้กันว่าเออแล้วที่ผ่านมาเราแบบผ่านอะไรกันมาบ้างเราเดินมาไกลมากขึ้นกว่าแบบจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มมาเยอะแล้วก็หวังว่าจะเดินต่อกันไปเรื่อยๆครับ
เนี่ยคะโดนแซวเยอะไหมพอมาคู่กับพี่จูน
ก็ หนูรู้สึกว่าดีใจที่แฟนคลับเห็น moment เล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในซีรีส์ในตัวของต้นน้ำชมพูเองคือจริงๆซีรีส์เรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเป็นซีรีส์
อืม
feel good แต่ว่าทุกครั้งที่มันมีการ
คืออะไรท้องร้อง
ได้รับชมเนี่ยเขาก็จะพูดถึงประเด็นต่างๆ ที่เราตั้งใจอยากจะสื่อออกไปด้วย
มันย่อย
ก็ดีใจที่เขาได้เห็นประเด็นในส่วนนั้นด้วยค่ะ
แม่ได้ยิน
อืม พี่จริงอะคะแฟนๆแซวพี่จริงในโซเชียลไว้ยังไงบ้าง แฟนๆแซวแฟนแซวเออ บอกว่านอกจากว่าเอ้ยร้าย มากเลยหรืออะไรเงี้ยมีไหมเพราะเมื่อกี้บอกว่าแบบ feedback จากแฟนๆมาดีมาก
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วโดนแซวเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องฮะเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ค่ะก็จริงๆก็ดีใจเพราะเหมือนเราถูกค้นพบมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็แบบจริงๆขอบคุณมากเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับน้องพี่พลอยมิวเลิฟหรือว่าจูนมิวนิกก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เขาก็เอ็นดูเราด้วยค่ะ
เขาต้อนรับพี่จริงอย่างดีไหมเขาต้อนรับดีไหมคะแฟนๆเขาต้อนรับดีไหม
เปลี่ยนจากฮะเป็นคะ
อ๋อเพราะว่าถูกทักใช่ป่ะถูกทักใช่ป่ะ
ต้อนรับดี ก็เลยไม่อยากฮะแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นคะแทน
เขาต้อนรับดีไหมคะ
ต้อนรับดีค่ะทุกคนแฟนคลับน่ารักมากเลยค่ะ
อืมพี่พลอยล่ะครับ
ค่ะ
นอกจากที่เราจะไปฮอปเขาตลอดเวลาเนี่ยยังไงอะ
ก็ พลอยก็มีไปอ่านเจอมาบ้างว่าแบบอยากจะให้คุณทนายรับปรึกษาหัวใจ
เออ
อะไรอย่างนี้ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ก็ยังเปิดรับนะคะ
ว้าย
เดี๋ยวเราเปิดนี่เห
ขายของเลย
เออ
รอเราเปิดแผงตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวคือทุกคนเขาพูดถึงแฟนคลับกันแต่คนนี้
อันนี้เปิดเลย
นี่ไงเขาเปิดไงเขาเปิดเลย
ไม่อ๋อโอเคเอาใหม่ก็อยากจะ <laughs> เอาใหม่ก็ค่ะอยากจะบอกขอบคุณนะคะที่แบบทุกคนเลยที่คอย support แบบว่า คอยเห็นเสมอเลยอะเวลาซีรีส์ on แล้วก็ได้เข้าไปดูใน X อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกแรง support จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
อืม มันต้องถามอะเนาะว่าเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่ซีรีส์วัยรุ่นธรรมดา ซีรีส์เรื่องนี้ให้อะไรกับเราบ้าง
หรือว่า เรื่องของในชุมชนค่อนข้างจะเด่น เราได้เห็นวิถีชีวิตของแบบคนในชุมชนจริงๆแบบการใช้ชีวิตของเขาจริงๆหรือว่า mindset ของเขาจริงๆเรารู้สึกว่ามันมี แทรกวัฒนธรรมไทยเข้าไปด้วยหรือว่าความใจดีของคนไทยที่แบบทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคนไทยใจดีเลยก็รู้สึกว่าเออเรื่องนี้เราก็แบบชูอะไรหลายๆอย่างที่แบบมีความเป็นไทยค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ร้านชำในเมืองไทยก็หายากนะ
หายากแต่ว่าก็ยังมีอยู่ซึ่งรู้สึกว่าร้านชำน่ารักหมดเลยใช่เท่าที่แบบเคยไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องครอบครัว
ใช
ใช่่
ยังไง
อ่ะเรื่องครอบครัวต้องคู่นี้แล้วแหละ
ก็เรื่องครอบครัวเหมือน ทางคู่เราก็จะจับประเด็นครอบครัวเยอะนะคะเพราะว่าเหมือนมัน เขาเรียกว่าตอนนี้สังคมเหมือนเปิดกว้างกับ เพศทางเลือกเยอะขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ทุกครอบครัวสิที่เขาจะแบบว่าปุ๊บแล้วสวิตช์แบบโอเคยอมรับได้เลยอะไรเงี้ยมันจะต้องใช้เวลามันจะต้องใช้ความกล้าความเผชิญความเข้าใจใดๆต่างๆอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบว่าครอบครัวที่เผชิญกับสิ่งนั้นอยู่อย่างเงี้ยสู้ๆใช่
เสริมค่ะ
ของหนูก็รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสในการถ่ายทอดความรักที่ไม่ใช่แค่ชายหญิง แล้วมันก็เลยทำให้หนูเข้าใจในความรักรูปแบบนี้มากขึ้นว่ามันมีความสวยงามมากๆ แล้วก็รวมถึงประเด็นครอบครัวที่พูดถึงไปด้วย คือในซีนที่เราได้มีโอกาสคุยกับแม่แบบเปิดใจเรื่องเนี้ย เป็นซีนที่หลายคนพูดถึงเยอะมากๆเลย แล้วเราก็ได้ไปไล่อ่านคอมเมนต์ของทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยดีใจจังเลยที่เราได้มีโอกาสเป็น กระบอกเสียงผู้แทนหลายๆคน ซึ่งในบางทีเราอาจจะพูดในส่วนของมุมลูก แล้วคุณแม่หนูก็คือพี่ชมพู่เนี่ยก็ได้พูดในส่วนของการที่เป็นคุณแม่ด้วย ก็เลยรู้สึกดีใจมากที่ได้ถ่ายทอดตรงนั้นออกไปค่ะ
อืมอ่ะ EP สุดท้ายแล้วจะฮอปแค่ไหน ยังไง ใส่ฮอป
ก็จะได้เห็นอะไรบางอย่าง
อะไรอ่ะ
ที่
อะไรอะ
<laughs> ก็มันยังพูดไม่ได้ไง
อ๋อ
อะไรบางอย่าง
งั้นทำท่างั้นทำท่า ลองทำท่าดู
ที่มันแบบ รู้เลยถ้าทำท่า
เล่นกับคุณสม
อืมไม่ใช่
ไม่มีท่านี้จริงมีท่านี้จริง
เออ
อ๋อใช่มีท่านี้จริง
ว่า
เออ
<laughs>
เอาแค่ว่าแบบว่าเลเวลความฮอปที่พี่จะเออ
เลเวล มันเป็นสิ่งที่คนใน community นี้คาดหวังให้มี
เอ้ย
แล้วมิวเลิฟยังไม่เคยแสดงสิ่งนี้
เออ
อะไรแบบนั้น ร้านจัดฟันใกล้ฉัน
เออ เออ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เตรียมเลยเตรียมนัดคุณหมอ
อุ๊ย ถามมิวเลิฟอาจจะไม่นี่ข้างๆยังไงคะพี่พลอยพี่แบบ พี่คาดหวังแบบสุดๆเลยเนี่ย
ต้องบอกกับว่าซีนนี้เขาไม่เห็น
เอาพี่พลอยมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมอยากให้เห็นชัดๆอะเอามา
มา ต้องบอกกับว่าซีนนี้เขาไม่เห็นนะ
เราลองทำท่าสิว่าแบบเออแบบ EP นี้แฟนๆจะแบบ
คนแรก คนแรกที่จัดฟันคือ
เออ
พี่พลอยแล้วแหละอันเนี้ย
ไม่ไหวเหรอ
ก็ ก็ไม่มีอะไรก็แค่แบบ อย่างเงี้ย
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
จะเอาร้านจัดฟันไหมล่ะ
เออเปิดเลยปะล่ะ
เดี๋ยวเปิดเองเลย
เออ
เราจะเปิดตรงนี้เลย
เปิดแข่งกับร้านช
เปิดแข่งกันเหรอยังไงคะแล้วฝั่งนี้อะคะ คุณจูนคุณมิเน่อะคะ
บอกกันไปสิ
ก็ทุกคนก็จะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นอยู่แล้ว แน่นอนเพราะเป็นครั้งแรก
อันนี้ไม่
ตรงกลางเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นแบบไม่เคยเห็นจริง ๆ เป็น
พูดยากจังเลยอะพี่
เข้าใจหรือยังคำที่แบบว่า
พูดยากเหรอทำท่าให้ดูก็ได้ เอาแค่10%จากที่ต้อง มี
เอางี้มันมี object เป็นเตียงอะพี่ พอปะ
รอติดตาม
ไปผ่านผ่าน
เอาแล้ว เพราะเรา spoil มาแล้วว่า เจอเตียงแน่นอน
เออ นี่คือเหตุผลที่ทำไมทุกคนจะต้องดูพร้อมกันดูสดในวันนี้ เออ
ใครจะเขินก่อน ใครจะเขินก่อน
ทำไมมอง
นี่หลบอย่างเงี้ย
ค่ะก็คือให้แฟนๆรอดูเลย
ครับ
อ่ะโอเค สุดท้ายฝากหน่อยครับ
ครับก็ฝาก Final EP ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนถ้าเกิดดูจบแล้วนะคะ กลับไปย้อนดูได้ใน Netflix นะคะ ค่ะ
ค่ะ ก็
อ๋อ ขอบคุณแฟนคลับ อ๋อนึกว่า โอเคอะไรนะคะ
แฟนๆต่างชาติเยอะมาก
อ๋อมิวนิก
ค่ะก็ first of all, thank you so much for love and support from Interfans ค่ะ ก็ today is the last day of our Real Store XOXO. We are so glad that you guys here to celebrate our closing ceremony together. So please look forward for all of us ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วมี insert ไหม
เก็บ insert ก่อนนะลูก
มีใคร